สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะมาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะคำเตือนค่ะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะขอทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ6504ได้24นะคะแต่ต้องวินนะทุกคน24
ลงไปหนึ่งปอก <laughs> พี่เล็กไปยัง
ยังครับ
ว่าจะยืมบันไดแก
ได้วินอีกแล้ว65ได้ไหม ได้5
ยังเลี้ยงโค้ชไปก็
อะไร
เราไม่มีเห็นพี่เป๊ก
448
เลี้ยงโค้ชไปขวดก็ได้สองขวดก็ได้พี่
เออ
เลี้ยง
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเลี้ยงก็พอโอเคโอเค
พี่เลี้ยงแล้วกัน เลี้ยง
726 72 21นี่ <laughs> ปวดหัว มันทำไมอยู่อย่างนี้อ่ะทุกคนนี่ได้ไหมได้อะไรไหม <sighs> ได้บอได้บอปวดหัวอยู่เด้ออ่ะเบิ่งดูได้ยังแดง ได้ไหมคะ ได้อยู่เด้อค่ะได้อยู่เด้อค่ะ ได้อยู่ได้อยู่มา ไปใหม่ไปใหม่ไปใหม่ทุกคนไปรอบใหม่ รอบต่อไปกันเลยนะคะทุกคน รอบต่อไปไปอะไรดีล่ะ My God My God รอบต่อเอาใหม่แล้วรอบต่อไปแป๊บนึงนะคะทุกคน แป๊บนึงนะดูก่อนทุกคนดูทำแล้วล่ะโอเคมาละมา
เรา
เย็นนี้เลี้ยงโค้กหนึ่งขวด ไม่ยาก กิ๊บก๊อบกิ๊บก๊อบ
ไหนนะ ไม่รู้อ่ะ
นี่ น้ำแข็งไม่ต้องแล้ว
น้ำกินเลยโทษที
อะไรนะ
เอาไม่เย็นก็ได้น้ำอ่ะ
อันนี้พอไหม
เออได้มากินก่อน
มันลุกไปลำบาก มันลุกไปลำบาก ฟันหนึ่งค่ะ 101417212528 101417212528นะคะ มี12ก็ต้องมี72นะคะทุกคน อันนี้คือเน้นนะ เดี๋ยวคิดให้ วันนี้แบบมันเน้นเยอะมากเลยแบบไม่ต้องนี่เดี๋ยวจะได้คิดให้
อุ้ยผมไม่คุย อยากจะเดินหนีไป
ว่าไง
ออกไปบ้านเย
ไม่บ้านไหนจ๊ะ
ไปบ้านเราอยู่ไหน
<laughs> เดี๋ยวก็หนูอย่างนั้นหนูอย่างนี้นะ
หนูอย่างงู้นหนูอย่างนี้
<laughs> 14
มันไม่รู้ ห้องมันยังไม่เต็มเหรอ หนูอย่างงู้นหนูอย่างนี้ ผมยังอะไรยังไม่วางไม่หมดเลยมันทาสีแหละ แม่เหล็กประตู
ทุกคนมี 13ก็ต้องมี 73นะ
ไม่ เอาออกมาได้ โดน
คือแบบนี้นะทุกคน อันนี้คือเป็นการคำนวณของเรานะคะ คนอื่นเราไม่รู้นะคะ แต่สำหรับเราก็คือ
เราจริง
มี10แล้วก็ต้องมี70จ้า
แล้วก็ทาสีเสร็จแล้ว
นะครับ
รอสี
กันหน่อย กันหน่อย
เอาได้สัตว์ เฮ้ยถ้าไม่ทาสีเอาได้เลย
101417212528นะจ๊ะ อันนี้ไปอะไรบ้าง นะครับ มาเบิ้ลมาเบิ้ลนะ
ข้างหน้าเราไม่หนักกระเป๋า ได้
อืม อืม วันนี้วันศุกร์ก็คือเด่น2กับ5นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ นี่แหละค่ะ มาเดี๋ยวเน้นให้แล้วนะคะ ดูไม้บรรทัดของเรา <laughs> นี่เด่นนะทุกคน 2 1 2 5 2 8 5 1 5 4 5 8 อยู่ในนี้หมดแล้ว อันนี้ ใครจะวิน ใครจะวิน 5 5 6 ตัววิน4ตัวนะวินได้ค่ะ เอ้ยแก้ลมดูนี่นะแป๊บนึงนะทุกคน แป๊บนึงเดี๋ยว เย็นดูข้างหลังก่อน มา มาเน้นนะเน้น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  กันไว้สักนิดนึงนะคะทุกคน เนี่ยมันเน้นขนาดนี้ทุกคนเข้าใจป่ะเน้นขนาดนี้คือไปได้หมดเลยอะนะครับ ชอบตามนะคะไม่ชอบผ่านเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะทุกคน นะจ๊ะนะจ๊ะ ชอบแบบไหนไปแบบนั้นนะทุกคนนะ นี่นะทุกคน ประมาณนี้แหละอ่ะขอให้โชคดีนะคะสี่น้อยกิจพิปกติ VIP นะฮะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะขอให้โชคดีนะคะ